ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กับโปรเจกต์เกมดีบอกต่อกันอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งแนะนำเกมปลูกผักทำฟาร์มกันไปหมาดๆใช่ไหมคราวนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเกมปลูกผักทำฟาร์มกันอีกแล้ว แต่ว่าเป็นภาครีเมคของเกมปลูกผักระดับตำนานอย่าง Harvest Moon Friends of Mineral Town ที่เคยลงให้กับเครื่อง Game Boy Advance ตั้งแต่ปี 2003 นู่นแน่แต่ถึงแม้ว่าภาค Friends of Mineral Town จะไม่ได้เป็นที่คุ้นเคยมากเท่าภาค Back to Nature แต่ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็สนุกไม่แพ้กันเลยนะ แถมเท่าที่จำได้คือชอบภาคนี้มากกว่าภาค Back to Nature อีกอะแล้วพอมีโอกาสได้ลองเล่นจริงๆ แล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ต้องขอสารภาพก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้โยงเรื่องความแตกต่างกับภาคเก่าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสมัยที่เล่นเนี่ยคือยังเด็กมากๆจริงๆ คือยังขอตังค์พ่อซื้อเกมอยู่เลยอะภาษาอะไรก็อ่านไม่ค่อยออก ก็เลยจะเป็นแนวกดสแปมคุยรัวๆแบบไม่ได้เข้าใจในเรื่องอะไร ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็แทบจะจำไม่ได้แล้วจำได้แต่ตัวละครงานภาพต่างๆ แล้วก็ระบบการเล่นหลักๆ นั่นแหละสำหรับภาคนี้เนี่ยก็ไม่ได้แยกเป็นภาคผู้ชายผู้หญิงเหมือนเดิมแล้ว แต่จะรวมเป็นภาคเดียวกันเลย ซึ่งก็สมเหตุสมผลกว่ามากๆ คือมันไม่ใช่เรื่องอะนะที่ต้องมาเสียเงินเพิ่มเท่าตัว ถ้าแบบอยากเล่นทั้งตัวผู้หญิงผู้ชายเลย แถมภาครีเมคเนี่ยยังมีการเพิ่มตัวเลือกของตัวละครหญิง แล้วก็ตัวละครชายเข้ามาด้วยเพศละหนึ่งแบบ ถึงจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะเนาะ เอาจริง ๆ คือแอบอยากให้มันปรับแต่งตัวละครได้ตามใจชอบอยู่นะ เพราะว่ามันยุคนี้แล้วอะอย่างน้อยเนี่ยรูปร่างหน้าตาพื้นฐานสีผมอะไรมันก็ควรจะเลือกได้มั่งไหมอันนี้คือเลือกได้แต่สีผิว แต่ก็พอจะหยวนๆได้ตรงที่ว่ามันเป็นภาครีเมคก็เลยอาจจะยังอยากคงเอกลักษณ์ตัวละครของภาคเดิมเอาไว้ เพราะว่าตัวละครจากภาคเดิมเนี่ยคือเห็นครั้งแรกก็จำได้เลยจริง ๆ อีกอย่างที่พอจะให้อภัยได้ก็คือภาคนี้เนี่ยมันมีกระจกให้สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวละครได้ที่หลังตลอดเวลาด้วย คือไม่ได้มีให้เปลี่ยนตั้งแต่ตอนสร้างตัวละครนะคะ เราต้องรอเริ่มเกมมาก่อนแล้วค่อยวิ่งไปเปลี่ยนเองที่กระจก เสื้อผ้าก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นสำหรับเนื้อเรื่องหลักๆ ก็เหมือนเดิมคือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทายาทคุณปู่เจ้าของฟาร์มใน Mineral Town โดยเกมเนี่ยจะย้อนไปให้ดูว่าเราเคยได้มาใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มนี้ตอนเด็กๆ มีความทรงจำดีๆ มากมายเลย ก่อนที่จะย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวในเมืองใหญ่เป็นเวลาหลายปี แต่แล้วในโชคชะตาก็พาเรากลับมาที่ฟาร์มแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราเนี่ยได้รับจดหมายให้มาสานต่อการดูแลฟาร์มที่เป็นมรดกจากคุณปู่ที่เพิ่งเสียไป ฟังเนื้อเรื่องแล้วก็รู้เลยนะคะว่า Stardew Valley เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนสำหรับการเล่นคร่าวๆเนี่ยก็เหมือนเดิม คือเราเนี่ยจะต้องเคลียร์ฟาร์มที่รกร้างเต็มไปด้วยก้อนหินท่อนไม้และวัชพืช เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูก โดยเมล็ดพืชก็สามารถไปซื้อได้จากร้านขายของชำเหมือนเดิม วิถีชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็คือการปลูกพืชไปขาย เก็บของป่าไปขายเพื่อเก็บเงินมาซื้อเมล็ดพืชชนิดอื่นๆ ที่แพงกว่า ได้กำไรดีกว่ามาปลูก ซึ่งถ้าเราสนิทกับคนแคระทั้ง 7 คนเนี่ยจนจ้างงานได้ก็จะช่วยประหยัดแรงแล้วก็ประหยัดเวลาได้เยอะ หรือไปซื้อสัตว์มาเลี้ยงเพื่อเก็บผลผลิตจากสัตว์ไปขาย โดยสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดก็จะให้ผลผลิตแตกต่างกันไป บางชนิดก็ให้ผลผลิตที่นำไปทำอาหารสำหรับเพิ่มพลังกายในการทำงานได้ด้วย ยิ่งสัตว์เลี้ยงรักเราและชนะงานเทศกาลก็ยิ่งให้ผลผลิตคุณภาพดีขึ้น ซึ่งก็แน่นอนว่าทำให้ขายได้ราคาแพงขึ้นตามไปด้วย นอกจากเรื่องการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์แล้ว ก็ยังสามารถตกปลาตามแม่น้ำลำธารหลายจุดมาขายได้ด้วย บอกเลยว่าการตกปลาเนี่ยเป็นแหล่งหาเงินอันดับต้นๆในช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าใช้พลังงานไม่เยอะและปลาเนี่ยขายได้ค่อนข้างมีราคาเลยละค่ะ แล้วก็การขุดเหมืองเนี่ยก็นับเป็นกิจกรรมสำคัญของเกมนี้เหมือนกันนะ เพราะว่านอกจากแร่เนี่ยจะนำไปขายได้แล้ว แร่หลายชนิดก็ยังสามารถนำไปอัปเกรดเครื่องมือหรือว่าสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆให้กับฟาร์มของเราได้ด้วย แถมยังมีไอเทมแล้วก็เครื่องมือลับซ่อนอยู่ภายในเมืองทั้งสองแห่งภายในเกมด้วยทำให้เราเนี่ยต้องใช้เวลาขุดไปหาถึงในชั้นลึกๆ เป็นความท้าทายให้กับการเล่นพอสมควรเลยละค่ะ นอกจากกิจกรรมในฟาร์มแล้วก็ยังมีกิจกรรมนอกฟาร์มที่ก็ถือเป็นตัวชูโรงของเกมแนวนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร นั่นก็คือการผูกมิตรกับชาวบ้านภายในเมืองนั่นเอง ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเป็นเหมือนกันไหม แต่ว่าตอนเล่นเนี่ยตั้งแต่ภาคเก่าๆเลย คือกิจกรรมหลังทำฟาร์มเสร็จตอนเที่ยงคือ การวิ่งวนรอบหมู่บ้านเพื่อไปคุยเอาของขวัญไปให้ชาวบ้านรอบเมืองเลยนี่แหละ การผูกมิตรกับชาวบ้านภายในเมืองเนี่ยมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าเมื่อระดับค่าความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นไปถึงระดับหนึ่งแล้ว ชาวเมืองบางคนก็จะให้สูตรอาหารกับเรา ให้ไอเทมพิเศษกับเรา ให้ของขวัญเราในวันสำคัญบางวันทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าห้องส่วนตัวภายในบ้านได้ รวมถึงที่ดีมากๆเลยก็คือทำให้บ้านหรือว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยเปิดเร็วแล้วก็ปิดช้าลงกว่าปกติด้วยนะ เรียกได้ว่าตีสนิทไว้ยังไงก็ดีกว่าไม่สนิทแน่นอน แล้วเวลาคุยเนี่ยก็ลองอ่านบทสนทนาของตัวละครไปด้วยก็ดีนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นพัฒนาการหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเรื่องจากการคุยด้วย ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะภายในเกมเนี่ยก็ยังมีงานเทศกาลต่างๆให้เข้าร่วมเหมือนเดิม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากภาคเดิมเกือบทั้งหมดแหละ ในวันงานเทศกาลก็ยังเป็นแบบเดิมก็คือบ้านคนร้านค้าอะไรก็ปิดหมด แต่ภาคนี้เนี่ยใจดีอย่างหนึ่งคือเปิดร้านช่างไม้สำหรับซื้อวัสดุหรือว่าต่อเติมบ้านให้ตลอด ใจจริงเนี่ยถ้าเปิดร้านขายเมล็ดพืชให้อีกร้านหนึ่งนี่จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะ แต่ก็เอาเถอะแค่นี้ก็ดีมากๆแล้ว เสียดายที่งานเทศกาลหลายงานเนี่ยคือจบเร็วมากๆ เหมือนทำขึ้นมาลวกๆ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรให้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ งานเทศกาลเด่นๆก็คือยังเด่นอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่างานอื่นๆเนี่ยเหมือนงานลูกเมียน้อยไปนิดนึง คือเหมือนขี้เกียจทำกราฟิกแล้วอะมันก็เลยไม่รู้สึกประทับใจอะไรเลยสำหรับบางงานอะนะคะ ส่วนระบบการแต่งงานภาคนี้คืออัปเกรดขึ้นกว่าภาคเดิม คือเราสามารถจีบแล้วก็แต่งงานกับตัวละครเพศเดียวกันได้แล้ว ซึ่งดีงามตามยุคสมัยมากๆ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องความหลากหลายทางเพศนี่ก็ได้รับการรณรงค์แล้วก็ยอมรับกันไปทั่วโลกแล้วอะเนาะ ไม่ว่าเราจะเล่นตัวละครหญิงหรือว่าตัวละครชายก็จะเห็นไอคอนรูปหัวใจเวลาคุยกับตัวละครที่จีบได้ทุกเพศเลยค่ะ อีกอย่างก็คือภาคนี้เนี่ยมีการเพิ่มตัวละครที่สามารถจีบได้เข้ามาอีกเพศละ1ตัว ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวละครติสติสทั้งคู่เลยนะคะ แนวยิปซีกับแนวศิลปิน หน้าตาเนี่ยก็ถือว่าผ่านเกณฑ์เลยแหละ รวมถึงเราเนี่ยยังสามารถแต่งงานกับตัวละครพิเศษอย่างนางฟ้า อาหวัง นักชิมแล้วก็กับปะได้ด้วย แต่ก็จะมีเงื่อนไขที่ยากขึ้นกว่าตัวละครทั่วไปสำหรับสายชอบจีบอะไรยากๆก็ลองมา challenge กันดูได้ค่ะ ส่วนข้อสังเกตอื่นๆที่เป็นข้อดีข้อเสียเนี่ยก็ขอแยกอธิบายไว้เป็นข้อๆแล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยก็คือในภาคนี้เนี่ยเราสามารถเดินผ่านพืชที่ปลูกได้แล้วทำให้พืชตรงกลางแปลงเนี่ยไม่ต้องเดียวดายเพราะว่ารดน้ำไม่ถึงอีกต่อไป ระบบนี้เนี่ยคือโคตรจะดีมากๆเลย งงว่าทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่เกมยุคนั้นแล้วนะ ถึงจะเผื่อไว้ให้ช่วง mid ถึง late game ที่แบบเราสามารถอัปเกรดบัวรดน้ำจนรดได้ทุกช่องก็เถอะ แต่มันวิ่งเข้าไปเก็บแตงกวาช่องข้างในไม่ได้อยู่ดีอะเอาจริงๆ คือแค่ระบบนี้ระบบเดียวเนี่ยก็ยกระดับจากเกมภาคเก่าไปได้เยอะเลยละค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเกมก็ยังมีปุ่ม sprint สำหรับวิ่งทะลุสัตว์หรือว่าคนที่มาขวางทางได้ด้วย ช่วงแรกๆเนี่ยคือหงุดหงิดมากๆเลยที่อยู่ๆเนี่ยก็มีม้ามานอนขวางสะพาน หรือว่ามีชาวบ้านมาเดินขวางทางเวลารีบๆ แต่พอรู้ว่ามีปุ่ม sprint เนี่ยมันเป็นการทำให้ตัวเราเนี่ย invisible กับสัตว์แล้วก็คน คือใช้ทุกวันน่ะสะดวกสุดๆ โดยเฉพาะช่วง mid ถึง late game ที่ต้องดูแลสัตว์หลายๆตัวเต็มคอกที่โคตรจะแออัดอุดตันไปหมดนี่คือสบายเลยละค่ะ วิ่งเข้าไปรีดนมวัวถึงในลำไส้ยังได้เลยอะแล้วอีกหนึ่งระบบที่ชอบมากๆของภาครีเมคคือเวลาซื้อของต่างๆ แล้วกระเป๋าเต็มเนี่ยทางร้านก็จะส่งของไปให้ที่กล่องเครื่องมือ ตู้เก็บของหรือว่าตู้เย็นที่บ้านเราโดยอัตโนมัติ รวมถึงอีเวนท์ที่มีการให้ของจาก NPC ที่บ้านเนี่ยถ้าเรากระเป๋าเต็มอยู่พอดี NPC ก็จะเดินไปใส่กล่องเก็บของให้เราเองเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นระบบที่เป็นมิตรกับผู้เล่นมากๆเลย แต่ก็ยังชมได้ไม่เต็มปากนะคะ ยังมีช่องโหว่อยู่ คือดูเหมือนจะสะดวก แต่ว่าในหลายเหตุการณ์เนี่ยก็ดันไม่เอาระบบนี้มาใช้ทำให้เสียเวลาเสียอารมณ์มากๆเลย เช่นอีเวนต์ให้ของจาก NPC ขณะที่อยู่นอกบ้านเนี่ย ถ้าช่องกระเป๋าเราเต็มก็จะไม่trigger เหตุการณ์นั้นๆมาเลยตั้งแต่แรก หรือที่หงุดหงิดมากๆเลยก็คือเคสที่ไปเก็บไอเทมพิเศษถึงในเหมืองชั้นล่างสุดนี่แหละ คือกว่าจะเตรียมของเตรียมอาหารถอดสังขารไปถึงชั้นล่างสุดคือใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย เอาเป็นว่านั่งขุดจนปวดหลังอะ่ะ แต่พอลงไปถึงเหมืองชั้นล่างสุดก็รีเกมอยู่หลายรอบ งงว่าแบบทำไมมันหาไอเทมไม่เจอสักทีวะเนี่ย สรุปว่าต้องไป search ในเน็ตถึงรู้ว่ามันต้องมีช่องเก็บเครื่องมือเนี่ยว่างหนึ่งช่อง นี่ก็ไม่รู้ไง ขุดไปหลายชั่วโมงเลยจนเซ็งอะ่ะ ก็งงว่าอุตส่าห์ระบบส่งของถึงบ้านมาใช้แล้วทำไมถึงไม่เอามาใส่ให้มันหมดเลยจะเอามาใช้ครึ่งครึ่งกลางๆทำไม แล้วในภาคนี้เนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ข้ามขั้นได้แล้วนะคะจำได้ว่าภาคเก่าๆเนี่ยเราจะต้องอัปเกรดอุปกรณ์ไล่ไปทีละขั้นเลย ก็คือเรียงจากเครื่องมือทองแดงเงินทองมิทริลอันนี้เนี่ยคืออยากจะอัปเกรดจากเครื่องมือทองแดงไปมิทริลเลยก็ได้ ขอแค่ให้ใช้เครื่องมือบ่อยๆ จนค่า EXP ของอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยมากพอที่จะอัปเกรดเป็นระดับมิทริลแล้วก็พอ รวมถึงม้าในภาคนี้เนี่ยก็ยังสามารถขี่ออกนอกฟาร์มได้แล้วด้วยจำได้ว่าภาคเดิมเนี่ยคือม้าง่อยมากๆขี่ได้แค่ในฟาร์มแล้วจะมีทำไมก็ไม่รู้อะใช่ไหมอันนี้คือทำให้การเดินทางภายในเมืองเร็วขึ้นมากๆเลยถ้าดูก็จะรู้เลยว่ามันวิ่งเร็วมากๆจริงๆอะแล้วที่ชอบมากๆเลยก็คือภาคนี้เนี่ยมีลิฟต์ลงเมืองให้ด้วยนี่แหละถึงกับตกใจเลยว่าเฮ้ยเขาใส่มาให้จริงอะแต่ก็มีเงื่อนไขนะคะคือต้องให้ของขวัญนางฟ้า100ครั้งแล้วครั้งที่100เนี่ยนางฟ้าก็จะให้ของขวัญเราเป็นลิฟต์ลงเหมืองทั้งฝั่งบ่อน้ำพุร้อนแล้วก็เหมืองฤดูหนาวแล้วก็มีเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมก็คือจะลงได้มากสุดถึงชั้นที่เราเคยลงไปเท่านั้นแล้วก็มีตัวเลือกชั้นให้ลงได้จำกัดนะคะไม่ใช่อยากลงไปชั้นไหนก็กดไปได้เลยกราฟิกของเกมเนี่ยก็ค่อนข้างตกยุคเลยตัวละครเก่าๆที่ถูกนำมาแปลงโฉมใหม่หลายตัวเนี่ยก็ขาดเสน่ห์จากภาคเดิมไปตัวละครบางตัวเนี่ยถึงขนาดว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปจาก character เดิมเลยนะยังไม่รวมหลายตัวละครที่ทำให้ดูเด็กเกินจริงไปมากจนต้องคิดนิดนึงว่าแบบเฮ้ยตัวละครนี้มันจีบได้จริงมะเนี่ยถ้าจีบแล้วจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ไหม คือทำตัวละครดูเด็กเกินอะอย่างกับอายุ 13-14 อะทางที่ภาคหลักเนี่ยมันดูสมเหตุสมผลกว่านี้ขอยกตัวอย่างตัวที่ไม่ชอบส่วนตัวเลยแล้วกันเนาะลุงโทมัสนี่แหละในภาคเดิมนี่คือลุงแกเป็นตำนานเลยนะใครที่เคยเล่นเนี่ยต้องจำลุงแกได้เป็นตัวละครแรกๆอะคือจริงๆแล้วเนี่ยลุงแกเป็นตัวละครที่ดูน่าภูมิฐานเลยนะเห็นแล้วแบบน่าเคารพดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีแต่ภาคนี้คืออะไรวะเนี่ยลุงแกดูเป็นแบบทำเอาฮามากกว่าพูดตรงๆว่าน่าเสียดายมากๆเลยเพราะว่าลุงแกเนี่ยเป็นภาพจำของภาคเดิมเลยส่วนตัวละครที่จีบได้อย่างรันกับคาเรนเนี่ยก็ดูเปลี่ยนภาพลักษณ์ขัดกับ character เดิมไปหน่อยรันภาคเดิมเนี่ยคือดูเป็น look สาวแก่นซนๆใช่ไหมแต่ภาคนี้เนี่ยกลายเป็นสาวหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ยถึงแม้ว่าส่วนตัวเนี่ยจะชอบ art ของตัวละครรันที่สุดในเกมก็เถอะคือออกแบบมาได้น่ารักมากๆคือถ้าเอามาเป็นตัวละครในภาคใหม่คือน่าจีบอะแต่อันนี้เนี่ยคือมาในฐานะตัวละครรันจากภาคเดิมไงมันก็เลยรู้สึกแมงๆหน่อยอีกคนเนี่ยก็คือคาเรนที่ภาพจำเดิมเนี่ยเป็นสาว look tomboy ห้าวๆภาคนี้เนี่ยเห็นครั้งแรกแล้วตกใจกลายเป็นสาวเปรี้ยวแต่งตัวเก่งไปอันนี้คือพูดถึงเฉพาะ art เฉยๆนะคะตัวละครที่คิดว่าโอเคเรื่อง art ที่สุดเนี่ยก็คงเป็นป๊อปปูริกับแมรี่ที่ออกแบบมาได้น่ารักขึ้นแถมไม่ทำให้ภาพจำเดิมของตัวละครเสียด้วยแล้วก็ยังมีหมอริกแล้วก็คลิฟที่รู้สึกว่าดูดีตรง character เหมือนเดิมแต่ก็ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวกับความเห็นของแฟนเกมบางกลุ่มเท่านั้นนะหลายคนเนี่ยอาจจะชอบแบบใหม่นี้ก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะและข้อนี้เนี่ยก็ขอยกให้เป็นที่สุดของความหงุดหงิดในเกมนี้เลยก็ได้นะรู้สึกว่า motion เวลาทำ action ต่างๆของตัวละครเนี่ยคือมันช้าไปหมดจนน่าหงุดหงิดเลยอะจำได้ว่าภาคเดิมเนี่ยมันก็ช้าๆประมาณนี้แหละแต่ว่าระบบอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องเอามาใช้ในภาครีเมคก็ได้มั้งพอเริ่มต้องวน loop เป็นกิจวัตรเนี่ยมันต้องมานั่งรอ motion ทุกวันคือมันก็ไม่ไหวนะเวลาที่เราทำงานจน stamina ลดจนถึงแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะมี motion ปาดเหงื่อ motion หน้ามืด motion ล้ม motion เวียนหัวอะไรไม่รู้ตลอดเวลา เอาจริงๆเนี่ยเกมมันโชว์ค่า stamina ให้ผู้เล่นดูอยู่แล้ว เราจะใส่ motion แสดงระดับ stamina เข้ามาอีกทำไม คือคนเล่นมันรู้อยู่แล้วไง ทำแค่ motion ตอนสลบจนต้องหามส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็พอแล้ว ถ้าจะใส่ motion เหนื่อยเข้ามาก็ไม่ต้องโชว์ค่า stamina หรือว่าค่าเหนื่อยให้ดูแล้วมันซ้ำซ้อนแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์เลย แล้วก็มินิเกมต่างๆ ภายในเกมคือพูดตรงๆว่ามันยากเกินไป คือยากเกินเบอร์ไปมากๆเลย ในฐานะที่มันเป็นเกมสำหรับทุกเพศทุกวัยที่เจาะกลุ่มเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่โตมากับเกมนี้อยู่แล้วใช่ไหมคือขนาดผู้ใหญ่เล่นเนี่ยยังร้องโอ้โหอ่ะแล้วเด็กๆจะเหลือหรอ ตอนเล่นเนี่ยยังบ่นกับเพื่อนอยู่เลยว่าเนี่ยถ้าเด็กมาเล่นเกมนี้แล้วเจอมินิเกมเข้าไปนี่ร้องไห้แน่นอน บางมินิเกมนี่คือยากโคตรๆเหมือนทำมาให้ยอดมนุษย์เล่นน่ะ สุดท้ายเนี่ยคนเล่นก็ต้องพึ่งพาการถ่ายรูปหรือว่าอัดคลิปมากรอดูที่หลังอยู่ดี ซึ่งก็จำไม่ได้นะคะว่ามินิเกมพวกนี้เนี่ยตัวเกมภาคเดิมมันมีอยู่แล้วหรือเปล่านะ แต่พูดตรงๆว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ไม่ชอบของเกมนี้เลยอะคือทำให้มันยากได้ทำให้ท้าทายได้ แต่ต้องยากในระดับที่มนุษย์เล่นได้หน่อยอะสำหรับความรู้สึกหลังเล่นคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ เอาจริงๆเนี่ยถึงจะบ่นไปเยอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Story of Seasons Friends of Mineral Town เนี่ยเป็นเกมที่สนุกทีเดียวเลย คือทำให้ติดจนเล่นยาวไปตี3ตี4ได้อะระบบอะไรต่างๆเนี่ยมีการยกระดับให้เล่นได้สะดวกสบาย แล้วก็สนุกกว่าภาคเก่าอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเกมเมอร์สายทำฟาร์มที่ไม่ใช่แฟนซีรีส์ Story of Seasons เก่าเนี่ยอาจจะรู้สึกหงุดหงิดในความไม่อิสระหลายๆอย่าง แต่รับรองว่าระบบการทำฟาร์ม การเลี้ยงสัตว์ การทำอาหาร แล้วก็การตีสนิทกับชาวบ้านเนี่ยจะมาทดแทนความสนุกตรงนี้ได้แน่นอนค่ะ ถ้าลองเปิดใจเนี่ยอาจจะชอบเกมนี้โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ